มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องมาสรุปฮะนี่ได้จุดบ่ได้นับไปเบิ่งเด้อนี่พี่น้องเบิ่งเอาว่าได้หลายบ่ส่ำนี้ก็กุ้มกินแหละตอนเช้านี่พี่น้องคันนับก็สิได้อยู่ประมาณ ซาวสามสิบสี่สิบตัวแหละนี่แหละเอาบรรยากาศมาฝากการหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเดี๋ยวมันจะได้ไปคั่ว <coughs> มาเด้อก็อยากจับมีซ่อนมีที่ไหนมันมันละยามนี่เอาก่อนนี่ตกอย่างเดียวอืมอืมเก่งแท้ๆเบิ่งมันนอนตาคาอย่างคักนี่
มีแต่อีปิงมันเป็นไรไหนจะเขียดเดินบ่ทันพ่อโต
จึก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 
ปุบเลย
ตัวนี้ตัวใหญ่
พ่อโต
สองตัว
มาแล้วสิกวน
พี่น้อง <coughs> หนึ่งสิให้เบิ่งว่าตัวใหญ่บ่นี่อยู่กรุงเทพเฮาซื้อเฮาซื้ออันหาตัวซาวบาทเนาะเนาะแห้งแล้วแห้งอีกนี่พี่น้องติ๊ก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 อันนี้ตัวใหญ่เติบเด้นี่ก็ว่ามันนับตัวได้แหละหาตัวทอดแห้งแล้วแห้งอีก ถ้าฝนตกมันสิย้อนสูง เราสิเยื้องสบาย
ฝนตกก็สิขาว
มันสิเยื้องสบาย มันสิขึ้นสูง ฝนตก นี่พี่น้อง ตัวบักใหญ่มันตัวนี้
เห็นเลย กูเห็นบ่โต
เจ้ามันบ่นี่นี่ เจ้ามันบ่แม่น นี่นี่ตาหากินนะมั้ย นี่นี่เขามาจับเอานี่
อุ๊ยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว สั่นจับ ใช่เลย
บินบินเลยแม่งตัวบักใหญ่ค่ะ มันบินไปค่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่เลย สามสี่ตัวพอป่นนี่ เดะ
อืม บ่ได้เขาจะหา กูเห็นมันตื้อบ่โดดว่างั้น
ปืนมันก็สิตกลง แถวอันนั้นแหละ
มันปื้อไปสิ
เห็น นี่พี่น้อง ตัวบักเอฟ ใหญ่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 ไซส์ใหญ่ เบิ่งเนาะ ไฟค่อยอ่อนเนี่ยนี่
ยังไปมากอะไร
อ๋อ อันนี้ดิ ไฟค่อยอ่อน โคมตัวนี้ตั้งเปลืองแบตอีหลีเด้อ
เรื่อง
เป็นจั่งใดวะ อืม อ้าว
ก่อนนะ เดี๋ยว
เออก็ตัวเดียว
ยังมาดูก่อนดิ
เจ้ เด้ โหมันเต้นน่ะ พี่มันเต้นใช่ไหม ใช่ อืมไปแล้วโอ้โหพี่พี่พี่ ยางมาเลยยางมาเลย
นี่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 มาบ่
มา
ห้าแล้วมันกลัว
นี่ยังเต้นว่า มึงอย่าวางค้างจน วางค้างจน
เห็นบ่
อืมนั่นแหละ สับมันน่ะ นี่
นี่นี่
ตกใส่วะ อืม
อือ
อืม หักอันขาดีดมันนี่ พวกเขามักกินดิบกันแซ่บคือกันเด้ ไปก็จะคุยกินกับตำบักหุ่งพี่น้องตั๊กแตนนั่น ไปเห็นนั่นก็จะกิน ตำบักหุ่ง คือกันกับกินกับกระปูนั่นแหละ กระปู กินแกงหน่อไม้นั่นแหละ ปูดิบ ไปบ่ทันเคยเยี่ยงไปเยี่ยงเด้อพี่น้องหรือว่าไปเคยเยี่ยงแล้วก็ เป็นการสอกอยู่วิธีสอกอยู่หากินตามบ้านนอกบ้านนาเรา มีหยังก็กินไปพี่น้อง หาได้ก็กิน มื้อนี้มาหาตั๊กแตนมื้อนี้ มื้อนั้นไปหาอัน กระป๋อม อยากหยังก็หากินเด้อ อยู่บ้านนอกเรา ขาดอย่างเดียวบ่มีเงินใช้ <laughs> หากินหาอยากก็พอได้กินได้อยาก อาหารบ้านนอกบ้านนาแล้ว พี่น้อง อยู่บ้านนอกบ้านนาเรา หากินไปซั่นมื้อๆวันๆไปซั่นแหละ ตัวใหญ่ แต่สมัยน้อยๆไผนี่เคย หากระทงไปไล่ยิงนี่นี่ ยามแลงนี่ ตากแดดตากลม ไล่ยิงเด้ มาขัวกินเพล แล้วก็เยื่องคันนี่ก็ <laughs> ได้ตั๊กแตนหรือแมงจีซ้อนที่หมดเกิบปะ ไปหมักบรรยากาศแบบนี้ก็กดไลค์เด้อพี่น้อง วิถีชีวิตหาอยู่หากิน กดไลค์กดติดตามเด้อ สิอัปเดตคลิปใหม่ๆลงไปเรื่อยๆ นี่นะ เห็นบ่มันอยู่มันอยู่ต่ำ
เป็นกี่ลูกเจ้าแล้วสิกวน
นี่ตัวนึง นี่ หามัน นี่ตัวนึง
มันขาวหรือมันดำเนี่ย
นี่นี่เอาแม่มา
ฮะ
มันกัน มันก็ต่างกันแต่ว่านั่นละใหม่มันก็ใหญ่ เอาเยื่องไปมันก็ใหญ่
มันบ่เห็น
กว่า
ใหญ่เลยมันทำให้ลำไหมใหญ่ โอ้โหเจ้ากวนบ่ล่ะ
มันนอนต่ำ บางเทื่อมันนอนอยู่มันต่ำ เจ้าก็บ่เห็นมัน ตัวเดียวมันนอนสูงเจ้าจึงเห็นมัน
เรื่องเอาที่ได้สาเหตุ
คันมันบินไปมันก็ มาหาไฟเราคือเก่ามันก็ตกลงคือเก่า มันบ่เห็นหง หาพอได้กิน อืม บ่ได้หาค้ำหาขายเด้อพี่น้อง หากินเด้อ พอได้อยู่ได้กิน อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮา ฮะ ไม่ใช่ ไว้เขาหาอยู่หากินเนี่ย เขาเยื้องนกเยื้องหนู ว่าเปรียบเทียบว่า คันเราซื้อกินอยู่กรุงเทพมันประมาณห้าหกตัวละซาวบาทพี่น้อง ตั๊กแตนตัวนี้ ข้าพเจ้าเคยซื้อกินอยู่ เคยซื้อกินอยู่ มันหนักว่าวเพิ่นทอด จะทอดน้ำมัน มันบ่แซ่บคือเราจับมาสดๆนี่ เสียงกลางค่ำกลางคืนที่แมงไม้แมงตอกฮ้อง อยู่บ้านนอกบ้านนา อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่แหละ ตัวใหญ่พี่น้อง ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่นี่ มาฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องมาสรุปมานี่ได้จุดบ่ได้นับไปเบิ่งเด้อนี่พี่น้องเบิ่งเอาว่าได้หลายบ่ส่ำนี้ก็กุ้มกินแหละตอนเช้านี่พี่น้องคันนับก็สิได้อยู่ประมาณซาวสามสิบสี่สิบตัวแหละนี่แหละเอาบรรยากาศมาฝากการหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องไปกันละ